เชี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว 9 10 ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยนี่ตัวที่เอาไว้ เชี่ยตัวอะไรเห็นผมวะ เชี่ยมาแล้ว เชี่ยตัวหอกมาคู่แพ็คคู่ มาแพ็คคู่ หอกมา เชี่ยมา3แน่เอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้แน่ผมเทมิน่าก็ไม่ค่อยพอ โอ้ โอ้ ชีต เฮ้ย หอกมา มึงอย่ามา3ดิเหี้ย กูเจ็บ สะท้อนไปดิ กูเจ็บ